กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ ผมม่วนคักอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ครับก็มาพ่อแม่พี่น้องมาจูดต่อนะครับ แต่ว่ามาแบบบ่ได้ตั้งหลักเลยครับ อันนี้มาแบบจับจูดเลย คลิปก็บ่ได้ตั้งใจพอสิถ่ายปานนี้ครับ อันนี้ก็เริ่มจูดแล้วครับ จูดฮังต่อครับ ฮังนี้ก็อยู่สูงแน่นะครับ ใช้ความชำนาญหลายเติบครับ อันนี้ก็ <coughs> ไอ้ดอนคือเก่าครับ ทีมงาน
มันบ่ตาย
ม่วนคักอีสานบ้านเฮา นักล่าต่อหัวเสือครับ
มันไหม้ฮังมันละล่ะ
ตอนนี้ก็จูดนะครับ
ว่าไหม
มื้อนี้ทีมงานก็มาหน่อยๆคนครับ
เลื่อนบันได
บ่ได้เตรียมทีมงานมา
เลื่อนไปไหน
อุปกรณ์หยังก็บ่ได้พร้อมพอปานใดครับ นี่ครับ ต่อลงมาแล้วครับ ฮังใหญ่ดีครับ
ฮังพญา
ต่อก็เริ่มซ่าๆแล้วครับ
แม่ใหญ่บ่
เริ่มแตกแน่แล้ว
แม่อ่อนนางพญาหลายอยู่แล้ว
ตัวแม่หลายแล้วครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ช่วงนี้พอหาได้อยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ เฮาก็บ่ได้เตรียมตัวมาถ่ายดอกเนาะ ก็สิเป็นคลิปประมาณนี้ครับ คลิปสั้นๆน้อยๆครับ ก็พอได้ลงไปก่อนครับพี่น้อง
มันเป็นดำๆมันบ่มีตัว
ครับ ต่อนะครับ แม่ก็หลาย ตัวก็ตัวอ่อนก็มีอยู่ครับ
เอาซ่า
อย่างหนึ่งแม่มันลงมา
มันสินแล้วดิ
พอได้ยินอยู่ได้กินครับ
เอาอาทิตย์บางยาดิพอดี แต่บ่ทันได้เข้าสากขนาด
เบิ่งกันครับพี่น้อง
ผู้นี้แจ๋ว
นี่แกะแล้วครับ นี่ ฮังนี้เต็มครับ ถาดนี้เต็ม โอ้โห แม่ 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 อันตรายนะครับ ระวังนะครับ จูดต่อ ขอบคุณครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ